สวัสดีค่ะ แม่หมอได้ไพ่ สำรับใหม่มานะคะ คือไพ่แม่มดค่ะคุณผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ แม่มดสำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณผู้ฟังและแม่หมอเองนะคะ ทำนายเป็นครั้งแรกนะคะเขาจะบอกอะไรเราคะ มีอะไรจะบอกมีอะไรจะเตือนไหมคะร่วงแล้วนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ ร่วงเองนะคะ เริ่มเลย ว้าวคุณผู้ชม ไพ่สำรับใหม่ไพ่แม่มดนะคะดูสิแม่หมอ มีชีวิตชีวานะคะเห็นไหมคะแข็งแรงนะคะ หมายความว่า ตอนนี้คุณผู้ชม มีสุขภาพจิต ที่ดี ร่างกายที่แข็งแรงนะคะพร้อมค่ะนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้พร้อมนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายจิตใจ แม้กระทั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีนะคะไม่ได้มาแผ่วไม่กล้ามาแผ่วพานนะคะ ไม่เข้ามาแผ่วพาน คุณได้เลยคุณผู้ชมแข็งแกร่งนะคะสตรองค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงสตรองนะคะต่อ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไพ่แม่มดบอกให้คุณผู้ชมมีชีวิตชีวานะคะเดือนนี้มีชีวิตชีวาค่ะ ทำชีวิตให้สดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลายิ้มแย้มแจ่มใสเตรียมตัวรับโบนัสค่ะ เตรียมตัวรับโชครับทรัพย์นะคะร่วงเองอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ไพ่ใบนี้คือ คามานะคะคามาก็คือกรรมค่ะ ไพ่กรรมเกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำมาตลอดปี 2568 ไม่ว่าคุณจะทำกรรมดี ไม่ว่าคุณจะทำกรรมชั่วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะเมื่อไพ่ กรรมเกิดขึ้นคุณจะได้รับในเดือนนี้หรือ ในชาตินี้หรือตอนนี้แน่นอนนะคะ คุณได้รับแน่นอน แต่นะคะมีแต่ก็คือคุณทำ กรรมดีหรือกรรมชั่วนะคะ คุณทำอะไรนะคะ ก็คือคุณจะได้รับผลของมันแน่นอนนะคะไพ่ใบนี้บอกแล้วนะคะคุณจะได้รับค่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่า คุณทำแต่สิ่งดีๆ ไพ่กรรมเกิดขึ้นคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ต่อค่ะ สำหรับคนที่ โดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ ไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องการงาน เรื่องอะไรก็ตามมีแต่คนหาเรื่องใส่ร้าย มีแต่คน ความยุติธรรมเนี่ยไพ่ใบนี้อ้าวล่วงแล้วนะคะคุณผู้ชมแม่หมอยังพูดไม่จบเลยอ่ะต่อนะคะ ไพ่แม่มดนะคะบอกว่า คุณจะได้รับทั้ง กรรมนี่หมายความว่าถ้าคุณทำดีคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนจะได้รับความยุติธรรมแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆนะคะชีวิต สิ่งที่ไม่ดีปล่อยไปกับปี 2568 นะคะ เห็นไหมคะไพ่บอกว่าให้คุณเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะ ไพ่จุดเริ่มต้นเนี่ย คุณจะได้งานใหม่ นะคะ คุณจะได้เงินจากที่ใหม่ๆคุณจะได้เพื่อนใหม่ คุณจะมีเพื่อนบ้านใหม่ๆนะคะ จะมีเรื่องดีๆจะมีเรื่องใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่การงานใหม่บางคนก็จะมีบ้านใหม่รถใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนไพ่เดอะซันนะคะ ต่อนะคะแล้วไพ่แม่มดจะบอกอะไรอีกคะ ไพ่แม่มด แม่หมอลืมบอกไปว่าเขามี39ใบนะคะ ล่วงแล้ว ฮิวใจ คุณผู้ชมจะมีคนมาฮิวใจนะคะมีสิ่งดีๆนะคะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ถึงเขาจะ เป็นคนที่อายุเยอะนะคะเนี่ยเห็นไหมคะแต่เขายิ้มนะคะ ยิ้มนะคะหอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ คุณจะได้รับการฮิวใจ คุณจะมีคนมา เข้ามาทำให้คุณ มีความสุขนะคะ ให้ของขวัญด้วยนะคะของขวัญถูกใจค่ะคุณจะได้รับของขวัญที่ถูกใจมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น บรรยากาศรอบข้างนี่ เป็นแบบทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะคะอ่ะต่อนะคะ เห็นไหมคะพลังงานจะสดใส ว้าว ไพ่แม่มดสำรับใหม่นี้นะคะแม่หมอก็ ขอน้อมรับด้วยนะคะตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยคุณผู้ชมสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยหมายความว่า อาการเจ็บป่วยสมมุติถ้าคุณผู้ชมมีนะคะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมก็จะหายค่ะหายเป็นปลิดทิ้งเลยสุขภาพจะแข็งแรงจะกลับมาแข็งแรงค่ะ นะคะสตรองนะคะ รับตั้งแต่ใบแรกเลยคุณผู้ชมนะคะ สุขภาพดีเป็นต่อนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงพลังงานที่สดใสค่ะ นี่ ดูสิคะ พลังงานสดใส มีแต่ความสุข ความสุขเข้ามาค่ะ ที่ไพ่บอกว่าคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ อยู่ตรงกับไพ่กรรมเลย หมายความว่าคุณผู้ชมทำแต่กรรมดี สิ่งดีๆจะต้องตอบแทนนะคะ คุณผู้ชม ต่อนะคะ ไม่ต้องอดทน ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปนะคะ ไพ่อดทนเนี่ย คุณอดทนมันมามากแล้วนะคะ ไม่ว่าในปี 2568 ก็ตาม ตลอดชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ คุณอดทนกับคน อดทนกับงาน อดทนกับสภาพแวดล้อม อดทนกับคนที่ ไม่ดีนะคะ บางทีคุณอดทน อดกลั้นมากเกินไป ทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุข นะคะ คุณต้องยอม คุณต้องยอมนะคะ ต่อไปนี้คุณจะ ไม่มีคนที่เข้ามากดดัน ทำให้คุณต้อง อดทนนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงความอึด ความทน ความที่คุณยอมเขาทั้งๆที่คุณรู้ว่าคุณไม่ผิด นะคะ การที่คุณยอมน่ะไม่ใช่คุณไม่รู้นะคะว่า คนคนนั้นเป็นยังไง คุณยอมเพราะว่า คนที่คุณรักก็ได้นะคะ ยอมเพื่อให้ทุกสิ่งมันดีขึ้น แต่นับจากวันนี้ไปจะไม่มีคำว่าอดทนนะคะ จะไม่มีใครมากดดัน นะคะ จะมีแต่พลังงานที่สดใสนะคะ มีแต่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ คุณผู้ชมอยู่รอบกายเรานะคะ คนที่ชักใยคนที่บงการชีวิตของเรา หรือไม่บุคคลที่เรารัก ถูกคนอื่นบงการ ถูกคนอื่นชักใยนะคะ วันนี้คุณจะไม่ยอมแล้วนะคะ คุณหมดความอดทนกับคนพวกนี้แล้วนะคะ คนที่ไม่ดีจะต้องออกไปจากชีวิตของคุณค่ะนะคะ เห็นไหมคะ The Magician นะคะ ไพ่ใบนี้ ความหมายเดียวกันกับไพ่ The Magician นะคะ ของสำหรับไพ่ทาโร่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณจะทำอะไรคุณทำลงมือทำได้เลยนะคะ หรือไม่ก็จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนี่ย The Magician นะคะ ไพ่ปาฏิหาริย์ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณทำอะไรอยู่เนี่ย คุณ จะมีเรื่อง ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับงานก็ได้นะคะ กับงานกับธุรกิจนะคะ กับครอบครัว นะคะ ต่อนะคะ อย่าวิตกกังวลนะคะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะหน้าตา จัดระเบียบจิตใจก็คือ ตัดอดีต นะคะอย่าไปคิดถึงคนที่ไม่ดีนะคะ ในเมื่อเรามีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เราจะต้อง อะไรล่ะทิ้งอดีตเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขา วิตกกังวลนะคะเครียดกับเหมือนเขาเครียดกับสังคมเครียดกับคนเครียดกับงานเครียดกับ ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่า จิปาถะค่าอะไรเพราะว่าคนคนนี้เขา ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะถ้าคุณปล่อยวางนะคะไพ่ใบนี้ ถ้าคุณปล่อยวางนะคะคุณเคยวิตกกังวลเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ ถ้าปล่อยวางได้นะคะคุณผู้ชมคุณจะได้ใบนี้ค่ะ คุณจะได้ชื่นชมกับความสุขนะคะ คุณจะมีโชคนะคะเนี่ยชื่นชมคุณจะได้ชื่นชมกับสิ่งที่เข้ามานะคะ คุณพอใจเห็นไหมคะ บางคนจะอาจจะได้ของขวัญบางคนอาจจะได้ช่อดอกไม้ช่อโตๆนะคะจากคนที่คุณรักนะคะ ทั้งช่อดอกไม้ ทั้งกระเช้าของขวัญนะคะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะคุณจะได้ชื่นชมกับของขวัญที่ถูกใจสิ่งของมีค่าต่างๆในโลกใบนี้อะไรก็ได้ที่ มีคนจะมามอบให้คุณแล้วคุณก็พอใจในสิ่งนั้นนะคะ แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีค่าอะไรมากมายแต่มีค่าทางจิตใจไหมคะ คุณชื่นชมนะคะ ต่อนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ บางคนรอนะคะเรื่องตำแหน่งนะคะไพ่ใบนี้คือไพ่ตำแหน่งนะคะ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะถ้าคุณทำงาน ที่เกี่ยวกับ การ มียศมีตำแหน่งนะคะทำงานราชการทำงาน ของคนที่ มีสีนะคะ ทหารตำรวจนะคะหรือไม่ก็จะได้เลื่อนคนที่เป็นลูกน้อง นะเป็นลูกน้องมาตลอดใช่ไหมคะ เมื่อไพ่ตำแหน่งเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะได้เลื่อนขั้น เป็นหัวหน้าเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ พูดง่ายๆ ได้ลาภได้ยศนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งทองได้ทั้งลาภได้ทั้งยศนะคะ ต่อ ไพ่แม่มดอีก3ใบนะคะ ไพ่3ใบนี้จะเป็นคำแนะนำหรือคำเตือนหรือคำบอกเล่า นะคะหรืออะไรก็ตามนะคะ ไพ่เตือนค่ะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเราปล่อยวางอดีตใช่ไหมคะเนี่ยคุณวิตกกังวลนะเกี่ยวกับคนใช่ไหมคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะเป็นไพ่ลวงตาเป็นภาพลวงตานะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะคะ ฟังแล้วต้องคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ แสดงตัวตนที่แท้จริงค่ะในช่วงนี้ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ตัวจริงของเขาน่ากลัวนะคะเขาสวมหน้ากากคุณผู้ชม แต่ที่ถ้าเรา เขาแสดงต่อหน้าเราเนี่ยเขาจะหน้าตาสวยใช่ไหมคะเห็นไหมคะ แต่ภาพไม่ชัดนะคะเนี่ยเงาเนี่ยค่ะเงาในน้ำหรือเงาในกระจกเนี่ย จะเป็นผู้หญิงที่สวยงาม ส่วนตัวจริงของเขาเห็นไหมคะ เขามีหน้ากากเขาสวมไว้หน้ากากไว้น่ากลัวนะคะ ไพ่ก็ต้องเตือนคนที่สวมหน้ากากเข้าหากันนะคะ คนที่สวมหน้ากากเข้าหาคุณ คนสองหน้าเพื่อนสองหน้านะคะให้ระวังเท่านั้นเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะไพ่ใบนี้หมายถึงเดทนะคะเห็นไหมคะ เดทของไพ่สำรับทาโร่นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่เตือนให้ระวังคนสองหน้าเพื่อนสองหน้าคนที่ไม่จริงใจนะคะ ภาพลวงตาอะไรต่างๆสิ่งที่ดีเกินไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไพ่ใบที่สอง บอกว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคุณผู้ชมดูสิ ไพ่ใบนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงค่ะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้เหมือนว่าคุณจะเป็น มี อะไรล่ะถ้าคุณที่ยังไม่มี งานที่มั่นคงนะคะไพ่เดทแล้วก็เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะคุณจะมีงานที่มั่นคงคนที่รอคอยงานก็จะได้งานนะคะ รอคอย บางคนก็จะมีบ้านนะคะเนี่ย นี้เป็นหลักเป็นฐานเลยคุณผู้ชมเป็นคนที่ ไพ่บอกว่าคุณจะมีหลักมีฐานมีบ้านมีรถมีที่ดินนะคะคุณจะพึ่งพาตัวเองได้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะคะ ไม่มีงานก็จะได้งานนะคะ ธุรกิจก็จะมั่นคง ถ้าคนที่ทำธุรกิจคุณก็จะมีธุรกิจที่มั่นคงนะคะ เลี้ยงชีพได้ตลอดนะคะคุณผู้ชมค้าขายดีมีความเจริญ รุ่งเรืองขายดิบขายดีนะคะมีคนรู้จัก นะคะธุรกิจของคุณมากมายนะคะคุณจะพึ่งพาตัวเองได้นะคะ จบนะคะ สำหรับไพ่ แม่มดนี้นะคะ ดีตั้งแต่ใบแรกคุณผู้ชม จนใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายคือไพ่ตำแหน่งนะคะใบแรกคือไพ่สุขภาพดีค่ะ นะคะสตรองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ